สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูปั๊มแช่ปั๊มน้ำ ฮิโรชินะครับผมขนาด ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับโดยผมจะต่อผ่านแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งประสิทธิภาพของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย ลิตรต่อนาทีส่งสูง หกถึงแปด เมตร นะครับผมแรงดันไฟฟ้า สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับท่อนิ้วครึ่งนะความเร็วรอบ ห้าพัน รอบต่อนาทีนะครับผมลองมาดูอัตราน้ำไหลค่อนข้างแรงครับสายตัวนี้ผมเป็นสายนิ้วครึ่งนะครับความยาวสายจากน้ำขึ้นมานะครับระยะประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับใส่สายนิ้วครึ่งครับน้ำไหลเต็มท่อนะครับน้ำไหลแรงครับ ตามที่เขาแจ้งมาเลยนะครับหนึ่งร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูครับสายยาวนะครับสายม้วนยาวเลยนะครับ ความสูงจากบ่อขึ้นมาก็ประมาณหนึ่งเมตร กว่าๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ อันนี้ก็หย่อนลงไปใน บ่อน้ำนะครับลงไปในบ่อน้ำนะครับ นี่ครับระดับบ่อน้ำนะครับ ก็จะมีพวกผักแยะมากมายนะครับขณะนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับเที่ยงเที่ยงแดดก็หน้าหนาวนะครับค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับ ถ้าช่วงหน้าร้อนนะน้ำก็จะไหลเร็วกว่านี้นะครับผม ให้ดูนะครับนี่ครับ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมจะต่ออ่ามันจะ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ submerse สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมจะ ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับจำนวนอ่าสองแผ่นนะครับ ดูสายนะครับ จาก submerse เอ้ยจากไอ้ปั๊มนะครับไปถึงแผงโซลาร์เซลล์ก็ประมาณแปดสิบเมตรนะครับ เดินสายยาวมานะครับแปดสิบเมตรนะครับ จากนู้นมาถึงนี้นะครับผมแปดสิบเมตร นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวให้ดูเดี๋ยวจะทำเป็นรถเข็นนะครับแต่ตอนนี้คือลอง อ่า เอาไฟจาก submerse มาต่อตัวไดโวดูก่อน ว่าระดับน้ำเป็นไงบ้างนะครับ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์สามร้อยสามสิบวัตต์ นะครับ สามร้อยสามสิบวัตต์ นะครับสองแผงนะครับต่อแบบอนุกรมนะครับเห็นไหมครับสองแผงที่วางตัวนี้นะครับ ปกติจะใช้เป็น submerse นะครับ ก็จะลองปิด submerse แล้วก็มาต่อนะครับ นี่ครับเป็น poly นะครับสองแผง นะครับ poly สองแผงสามร้อยสามสิบวัตต์สี่สิบห้าโวลต์นะครับ ก็จะมี control ตัวนี้เป็น control สำหรับ submerse นะครับ อันนี้ผมลองเปิด submerse ดูนะครับ ลองเปิด submerse ดู นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามพัน รอบตัว submerse นะครับ อ่านี่ครับให้ดูระดับน้ำ submerse ด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น submerse นะครับน้ำก็ ถ้าเทียบกับปั๊มอ่าเมื่อกี้นะครับ submerse ไหลช้ากว่านะครับ เนื่องจาก submerse มันจะดูดน้ำลึกนะครับมันจะทำให้มันอ่า submerse แค่ไม่กี่วัตต์นะครับมันน้ำได้แค่นี้นะครับแต่ตัว อ่าไดโวตัวนี้นะครับ ใครจะซื้อนะครับ แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ ผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ระดับน้ำแรงใช้ได้นะครับ กับที่ผมลองดูระยะประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ ใครสนใจซื้อก็ผมซื้อ Lazada นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ราคาไม่แพงครับ สามารถที่จะซื้อจับต้องง่ายนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เราจะเอาไปจุ่มตรงไหนก็จุ่มได้เลยนะครับ จะย้ายน้ำไปเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้นะครับ โอเค เอามาให้ชมสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อไดโวนะครับ ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ก็อยากแนะนำนะครับสำหรับใครที่สนใจ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่มารับชมครับ สวัสดีครับ